ทุกคนก็ต้องฝันอยากจะเป็นประธานาธิบดีกันอยู่แล้วล่ะ มันก็คงเป็นได้แค่ความฝันแล้วนะ หรือว่าไม่ การปราศัยของท่านประธานาธิบดีของ Troom Country กำลังเป็นที่ร้อนแรงอยู่เลย ผมจะทำตามคำขอของทุกคนเลยครับ แม้บางทีก็อาจจะไม่ได้ทุกคนหรอกนะ แต่ว่าผมจะพยายามนะครับ ออกไปจากตำแหน่งเดี๋ยวนี้นะคะคุณแรดเนอร์ พวกเราอยากได้คนที่เก่งกว่านี้ค่ะ ไม่ได้การแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะคุณหัวแดง อยู่กับผมประเทศของเราจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก ลงมาจากตำแหน่งเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ท่านประธานาธิบดีแรดเนอร์ เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหม เอากันที มานี่เลยนะสาวน้อย นี่คุณจะทำอะไรอะคะ เอาตำแหน่งของฉันไปเลย ฉันยังไม่ได้เตรียมสุนทรพจน์เลยอะเธอคิดว่าการเป็นประธานาธิบดีมันง่ายนักหรือไง แหม ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ อะไรนะ งั้นก็ลองดูเลยสิ ฉันขอให้ตำแหน่งกับเธอเป็นเวลา 24 ชั่วโมง แหม ใครจะไปคิดล่ะ ว่าท่านประธานาธิบดีแรดเนอร์จะทำแบบเนี้ย ทำไมล่ะ โชคดีนะ เชื่อฉันเถอะ เธอต้องทำได้แน่ งั้น สวัสดีจ้าทุกคน ดูเหมือนว่าคนที่อยู่ในประเทศทรูมนี้จะมีความสุขกับประธานาธิบดีคนใหม่ของพวกเขามากเลย จริงๆ แล้วการได้เป็นประธานาธิบดีมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปมากเลยล่ะ เพราะว่าผู้ช่วยของเธอจะคอยช่วยเหลือเธออยู่ตลอดเวลาเลย บางทีการที่มีคนคอยตามเชียร์แบบนี้ก็ทำให้ฉันเหนื่อยมากเลย โอ้โอ้โอ้ดอกไม้เต็มเลยอะ อ๋อ นี่มันอันตราย ไม่นะไม่ แต่ผมต้องกำจัดสิ่งของพวกนี้ก่อนนะครับ นี่มันก็แค่ของเล่นคลายเครียดน่ะ ปกป้องป่าไม้ ป่าไม้ของพวกเรา หยุดตัดต้นไม้กันได้แล้ว ต้นไม้ต้นจิ๋วด้วย พวกมันยังเด็กกันอยู่เลย คนเต็มเลยอะแล้วแบบนี้ฉันจะเข้าไปในออฟฟิศฉันได้ยังไงกันนะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ต้นไม้สร้างอากาศให้พวกเรา มาช่วยกันปกป้องต้นไม้ หยุดการตัดไม้ทำลายป่าได้แล้ว บางครั้งการเดินผ่านการประท้วงแบบนี้มันก็ยากเหมือนกันนะ ใช่แล้วใช่ใช่ปกป้องต้นไม้ เดี๋ยวฉันจะไปบอกท่านประธานาธิบดีให้เอง โลกของพวกเรากำลังตกอยู่ในอันตราย ใช่แล้ว ฉันทำได้ โอ้อุ๊ยตายแล้ว พวกเขาเข้ามาในนี้กันได้ยังไงนะ แล้วตอนนี้จะทำไงดีอะฉันมีแผนแล้วล่ะทุกคนอยากจะหยุดการตัดไม้ทำลายป่ากันใช่ไหม ไม่มีปัญหา แค่ฉันเซ็นสัญญาฉบับเดียว ทุกอย่างก็จะหยุดแล้วล่ะ นี่เอาไปเลย โรส เทอร์เนอร์ เธอเป็นประธานาธิบดีที่ดีที่สุดในประเทศของเรา อีกนิดนึงนะครับ คุณเทอร์เนอร์ เยี่ยมเลย มองผมนะครับ ไม่ครับ ไม่ใช่แบบนั้น หันข้างนิดนึงสิครับ ใช่แล้วครับ ดีขึ้นเยอะเลย เมื่อไหร่เธอจะหยุดเนี่ย พวกเราจะหมดเวลากันแล้วนะครับ ฉันขออยู่คนเดียวได้ไหมดีมากเลยครับคุณเทอร์เนอร์ พวกเราเสร็จกันแล้วครับ เร็วมากเลยอะพวกเราอยู่กับท่านประธานาธิบดีแล้วครับ ทางนี้เรียบร้อยดี สวัสดีตอนเที่ยงจ้ะทุกคน วันนี้ฉันยินดีสุดๆ ที่จะได้มานำเสนอแบงค์ร้อยแบบใหม่ของประเทศ Troom Country ของเราให้ทุกคนดูค่ะ ทำไมทุกคนหัวเราะกันแบบนั้นล่ะ นี่มันน่าอายจังเลย ฉันไม่ยอมให้ทุกคนเห็นรูปแบบนี้หรอก มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผมว่าพวกเราตามเธอไปดีกว่า เหรียญนี้มันตลกมากเลยอะ นายสนุกมากใช่ไหม แล้วแบบนี้จะเป็นไง ถึงแม้ว่าเธอจะมีตำแหน่งใหม่ แต่นิสัยของเธอก็ยังเหมือนเดิมนะ โรสเธอไม่เคยพลาดเฟรนช์ฟรายสุดโปรดของเธอเลยสักวัน หมดแล้วเหรอเนี่ย ฉันดูแล้วล่ะว่าจะต้องทำไง ฉันมีปุ่มกดฉุกเฉินนี่นา เยี่ยมเลย ฉันขอเพิ่มหน่อยดีกว่า ปุ่มเหรอ เธอห้ามกดปุ่มนั้นนะ แค่กดปุ่มเดียวก็ ไม่ ฟิล นายทำอะไรของนายอะผิดปุ่มแล้วครับคุณเทอร์เนอร์ oops ผมทำได้แล้ว ใช่แล้ว คนที่ชอบกินอาหารฟาสต์ฟู้ดต้องชอบปุ่มแบบนี้แน่นอน ฉันชอบที่จะเป็นประธานาธิบดีจังเลย เช้าวันใหม่แล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ต้องมาดูแลฉันถึงที่นี่เลยเหรอ อะไรเนี่ย แหม ฉันว่านี่มันเกินไปแล้วมั้ง เธอกำลังไปห้องครัวแล้วเหรอครับ เข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวพวกเราตามเธอไปเอง คุณเทอร์เนอร์ครับ หยุดก่อนนะครับ อะไรเหรอ ผมต้องตรวจความเรียบร้อยทุกอย่างก่อนครับ ชีวิตของประธานาธิบดีก็มักจะมีอันตรายอยู่รอบตัวเสมอ ดังนั้นคุณก็เลยต้องมีบอดี้การ์ดคอยติดตามตลอดเวลาเลยล่ะ ตอนนี้ไม่ต้องหรอกมั้ง จะไม่ปล่อยให้ประธานาธิบดีอยู่คนเดียวเลยหรือไง โอ้ นี่มันอาหารเช้าเหรอ เยี่ยมไปเลยล่ะ ฉันกำลังหิวอยู่พอดี เดี๋ยวก่อนนะครับ พวกเราต้องตรวจสอบอาหารพวกนี้ก่อน ฉันเบื่อเรื่องแบบนี้จังเลย ใช่แล้ว บางครั้งการดูแลประธานาธิบดีมันก็เข้มงวดมากเกินไปเหมือนกันนะเนี่ย แหมมันก็โอเคนะ ฉันยังไม่ตาย ฉันด้วย งั้นก็ไม่น่าจะมียาพิษอะไรนะ เชิญกินได้เลยครับ พวกเขามากวนการกินอาหารเช้าของฉันอีกแล้วนะ โรส โอ้ ดินสอหักอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันอยากได้ดินสออันใหม่แล้วล่ะ เข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวผมโทรเรียกมืออาชีพมาให้เอง นักทำดินสอมืออาชีพกำลังมาแล้วครับ โอ้ นั่นมันอะไรอะลมพวกนี้มาจากไหนกันนะ นี่นายทำเหรอ แล้วนั่นใครกันน่ะ ใครก็ได้ช่วยอธิบายให้ฉันฟังทีได้ไหม คุณโทรเรียกผมมาเหรอครับ แต่ฉันไม่ได้อยากได้ท่อนไม้แบบนี้นะ ฉันอยากได้ดินสอ ได้เลยครับ ขอเวลาผมสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับตายแล้ว ดินสอของคุณเรียบร้อยแล้วครับ งานของผมเสร็จแล้ว ไปก่อนนะครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย เขาตัดต้นไม้แบบนี้ได้ยังไงนะ นี่มันน่าอายจริงๆ ฉันพร้อมแล้วล่ะ หวังว่าการเจอแฟนคลับครั้งนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ใช่แล้ว คนแรกมาแล้วล่ะ แล้วก็คนที่สอง แล้วก็เข้ามากันเยอะมากเลย ใช่ แบบนี้คงต้องใช้เวลาทั้งวันเลยล่ะ คนต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงจ้า โอ้ คุณจริงๆด้วยอ่ะฉันชอบคุณมากเลยค่ะคุณคือไอดอลของฉัน ฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะแล้วคุณจะไปทำอะไรได้ล่ะยังไงงานก็คืองานแหละเนาะแล้วโรสเธอก็ต้องทำงานของเธอ แม้ว่าเธอจะเหนื่อยมากก็ตามโอเคพอกันทีเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยบางทีมันก็เหนื่อยมากเลยนะฉันต้องพักสักหน่อยแล้วฉันรู้แล้วล่ะทุกคนฟังทางนี้พวกเราจะเปลี่ยนกระบวนการเล็กน้อย ดูเหมือนว่าโรสจะได้เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดจากอาชีพนี้แล้วล่ะ โชคดีนะเนี่ยที่ฉันยังมีบอดี้การ์ด2คนนี้อยู่อ่ะ โทรศัพท์เครื่องไหนมันดังนะสวัสดีจ้าอ้าวไม่ใช่อันนี้เหรอสวัสดีจ้าอ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่แล้วขอบคุณมากเลยนะฟิล สวัสดีจ้าหนุ่มๆหยุดก่อนนะครับพวกเราต้องตรวจคุณก่อน ทุกครั้งเลยเหรอเนี่ยฉันก็ทำงานที่นี่มาตั้งนานแล้วนะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับเชิญเข้าได้เลยใช่แล้วขอบคุณจ้า ว่าแต่วันนี้ฉันต้องทำงานอะไรบ้างนะคุณเทอร์เนอร์คะฉันเอาเอกสารมาให้คุณเซ็นแล้วค่ะมีอีกเหรอเนี่ยอ่ะฮะแหมงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอกสารเต็มเลยอะฉันคิดว่าการเป็นประธานาธิบดีจะสนุกกว่านี้นะเนี่ย ใช่แบบนี้ก็คงต้องใช้เวลาหน่อยอะเนาะงั้นตอนนี้เราไปดูเอกสารนานาชาติกันต่อเลยดีกว่าค่ะไม่เป็นไรแค่ฉันตั้งใจแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องเสร็จแน่นอนสิ่งสำคัญเลยต้องไม่ยอมแพ้พวกนี้มันก็มีทั้งค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าเครื่องบินกฎหมายและเอกสารต่างๆอีกมากมายที่ฉันต้องเซ็นโชคดีที่โลกนี้ยังมีสิ่งที่เรียกว่ากาแฟอยู่ด้วยแล้วก็มีอีกอันนึงค่ะอ๋อแล้วก็อีกอันนึงด้วยค่ะ เรียบร้อยเสร็จสักทีขอบคุณมากเลยค่ะคุณโรสตอนนี้ก็ต้องทำอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยทำไมทุกคนถึงอยากจะเป็นประธานาธิบดีกันนะ ใช่เดี๋ยวฉันจัดการเองคุณเทอร์เนอร์ครับนี่สำหรับการประชุมต่อไปครับฉันเปิดมาเลยได้ไหมได้เลยครับผมตรวจทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับโอ้ความลับสุดยอดหรอน่าตื่นเต้นจังว่าแต่นี้มันอะไรกันนะจริงหรือเปล่าเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปแล้วครับ ไปพาพวกเขาเข้ามาเลยรับทราบครับฉันยังไม่พร้อมเลยอะ ใจเย็นๆก่อนนะโรสการประชุมระหว่างประเทศมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แล้วถ้าเป็นเรื่องการประชุมระหว่างดวงดาวล่ะ แขกพวกนี้ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเลยนะ นี่พวกเขาตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยฉันกำลังฝันไปหรือเปล่าสวัสดีครับคุณประธานาธิบดีโรสสวัสดีตอนกลางคืนจ้ะ ขอเวลาฉันแป๊บนะ มีเอเลี่ยนอยู่ในออฟฟิศของฉันด้วยไม่อยากจะเชื่อเลยอะ นี่มันเยี่ยมมากเลยในที่สุดฉันก็ได้พักผ่อนสักทีรู้สึกดีจังสงสัยมื้อเย็นของฉันจะมาส่งแล้วมั้ง เดี๋ยวก่อนนะครับคุณเทอร์เนอร์ เข้ามาได้เลยครับ พิซซ่ามาส่งแล้วครับ โอ้ นี่มันแม่สาวหัวแดงนี่นา คุณประธานาธิบดีแลตเนอร์เหรอคะ ฉันยอมแพ้แล้วค่ะ เอาชุดของคุณคืนไปเลย ใช่ ฉันได้เป็นอิสระสักที ไม่นะไม่ ฉันก็ไม่อยากเป็นเหมือนกัน แปลกจัง ดูเหมือนว่าจะมีอะไรผิดพลาดนะ ไม่นะได้โปรด มันไม่เห็นจะ work เลย ตอนนี้ฉันก็เป็นอิสระเหมือนกันแล้วเหรอ แล้วใครได้เป็นกันนะ บอดี้การ์ดอีริกเหรอ ใครนะ โอ้ไม่นะ ไม่เอาแบบนี้นะ โอ้โล่งใจแล้วล่ะ งั้นฉันไปก่อนดีกว่า ฉันไปด้วยสิคะ แต่นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยเลยอ่ะ งั้นอีริก โอ้ไม่ใช่ ต้องเรียกคุณอีริกสิ ตอนนี้นายก็เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของประเทศทรูมคันทรีแล้ว อ๋อใช่ อันนี้น่าจะช่วยนายได้นะ ขอบคุณมากเลยนะ ใช่ ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ คุณอยากจะลองเป็นประธานาธิบดีสัก 24 ชั่วโมงไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน